วันนี้ก็คุยกับพี่เหมือนเดิมนะ จะเอาตารางของพี่นั่นแหละมาคุยแล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสผมขอคุยแนวคิดพี่นิดหนึ่งว่าเออพี่มีวิธีการวิเคราะห์หุ้นยังไงนะ
ครับ ครับ
อืม วันนี้วันนี้เอาตารางก่อนนะพี่นะ
ครับครับ
ตารางที่พี่ทำผมก็จะเรียงให้ อันนี้คือ non performing loan Thailand
ใช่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 
เอ่อปีตอนปีศูนย์สี่นะมันขึ้นไปถึงสิบหกเลยเหรอ
คือ ใช่ นะครับคือตั้งแต่ปีสองพันสอง แล้วก็ มันก็เอ่อ ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ
เออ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 
มันไอ้ภาพนี้มันจะหลอกตานิดนึงถ้าเราตัดตัวที่มันลงสูงเราตัดตั้งแต่ ปีศูนย์สองถึงสองพันสิบสองออกนี่นะ
อ่าอ่า
ภาพมันจะเป็นจะชันขึ้นนะ
เออเป็นแนวโน้มขาขึ้น
เป็นขาขึ้น เอ็น พี แอล ขาขึ้นเต็มตัวเลยเพราะฉะนั้น ไอ้ที่เขามองกันก็คือว่า ถ้าหุ้นธนาคารที่มันเขามองว่ายังไม่ไปไหนเนี่ยถึงแม้ว่า แต่ละคนมองว่า margin net ไอ้ตัว เอ็น ไอ เอ็ม เนี่ยนิ่มของตัว ส่วนต่างดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นสินเชื่อขยายตัวตาม อะไรตัวตามการขยายตัวทางเศรษฐกิจแต่ว่าตัวหนึ่งที่มันปราบไม่ได้ก็คือที่มันมันเอาลงไม่ได้คือตัว เอ็น พี แอล
อืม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 
เพราะว่าก็มองว่าถึงแม้ว่ารายได้ของชากรจะมากขึ้นแต่ว่าไอ้หนี้ภาคครัวเรือน คือพูดง่ายๆว่ารายได้ที่ได้มาเนี่ยต้องจ่ายหนี้ก่อน
อืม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 
อ่าทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยมัน มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะกดดันตัวเลข เอ็น พี แอล เนี่ยยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่าผมก็ยังไม่ชัวร์ว่า มันเคยมีข่าวว่าทางธนาคารเนี่ยก็จะร่วมกับบริษัท บริหารหนี้ เอ เอ็มซีจัดตั้ง
อ่าอ่าเออเออเออ
ยกหนี้ออกไป
เออเออ
ถ้าถ้าเป็นกรณีนั้นก็คือมันเหมือนทางการหลอกทางบัญชีนะ
เออเออก็คือยกขายออกไป
ยก ขายออกไปนะครับ
อืม book loss ไปเลยอ๋อมัน
แต่ว่า
book อยู่แล้วเนี่ยเพราะว่ามันมันมันต้องทำสำรองทุกปีอยู่แล้วนี่
อ่า ถูกแล้วถูกถูกต้องในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่อง
อืม
เอ็น พี แอล น่าจะเป็นเรื่องที่ว่ายังยังอีกยาว นะ
มันมันเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่พี่ถึงจะแบบซีเรียสอะสำหรับไอ้พวกแบงก์อะ
แล้วก็ มันตอบยากเหมือนกันตอนนี้นะ
เออ
เพราะว่าแค่ว่าตอนนี้แค่ระดับสามเนี่ยนะ เออก็ถือว่าแบงก์ก็ไม่มีกำไร <laughs> กำไรน้อยลงทุกที
อืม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 
ต้องตั้งสำรองกันเยอะ provision ขึ้นมาก็ค่อนข้างจะเยอะนะ
เออเออ
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกลุ่มแบงก์เนี่ยถ้าเราดูจากวันนี้ที่ผมทำตัว อี พี เอส เอ่อของกลุ่มแบงก์นี่นะ
เออเออ
ไปเทียบกับตัวดัชนีเซ็ตเนี่ย เราพบชัดเลยว่า ดัชนีเซ็ตกับตัว อี พี เอส ของตัวตลาดหุ้นเนี่ย ของกลุ่มแบงก์เนี่ยมันไม่สอดคล้องกัน
อืมอืมอืม
พูดง่ายๆว่าการคาดการณ์กำไรต่อหุ้นของกลุ่มธนาคารเนี่ยมันเริ่มฟื้นตัวเอง แต่ว่าดัชนีเซ็ตขึ้นไปจะทำไฮแล้ว
อืม
ตรงนี้มันกำลังมันกำลังถามมันกำลังตอบอะไรมันกำลังตอบว่า ในขณะที่การคาดการณ์กำไร อี พี เอส เนี่ยเพิ่งฟื้นแต่ว่าดัชนีขึ้นไปสูงก่อนมันก็คือการ expectation ก็คือการคาดการณ์ล่วงหน้าว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
อืม อืมอืมอืม
แต่ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนมาตั้งแต่สองเดือนที่ผ่านมา
อืมอืม
แต่ว่าทำไมต่างชาติถึงยังไม่ดาวเกรดเพราะว่าเขาต้องการให้ดูงบในไตรมาสหนึ่งออกมาก่อน
อืมอืม
พองบไตรมาสหนึ่งออกปั๊บเนี่ยพวกนี้มันจะรู้ทันทีเลยว่ากลุ่มไหนควร downgrade จะ downgrade ยังไงแล้วก็ตอนนี้มันเริ่มมีการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจแล้ว
อืมอืม
เพราะฉะนั้นในปลายไตรมาสหนึ่งเนี่ยพองบไตรมาสหนึ่งออกผมว่า มันจะมีปัญหาที่จะเกิดขึ้นเรื่องใหญ่ แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะเปียก
อืม
ถ้าเราไปดูสถิติ นะครับผลตอบแทนตลาดหุ้นเฉลี่ยเลยรายเดือนเลยนะ
อ่าอ่า
มกรากุมภามีนาเมษา มันจะบ่งบอกเลยในรอบสิบปีเนี่ย เดือนเมษาเนี่ยจะให้ผลผลตอบแทนสูงที่สุด
อ่าอ่า
เดือนนี้ ทีนี้เราก็มาคิดดูถ้าเราเราเรารวม อาร์ ไอ ก็คือ total return เข้าไปก็คือรวม อ่าไอตัว ตัวการเพิ่มขึ้นของระดับราคากับตัว dividend yield ที่บวกเข้าไปนะ
อ่าอ่า
มันจะให้เดือนเมษาจะให้ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆสูงไปสูงขึ้นไป
ไม่เพราะปกติเดือนเมษามันจะจ่ายปันผลเยอะถูกไหม
ครับสายจ่ายไป สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราตัดตัวของ dividend ออกเนี่ย
เออเออเออ
มันจะเหลือ สองจุดหก เอ่อประมาณ สองจุดหกหนึ่ง ทีนี้ สองจุดหกหนึ่ง
อืม
เนี่ยถ้าสมมุติว่ามัน มันเราคิดกันแบบแบบเล่นๆนะนะ เปียกลองเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย คูณผลตอบแทนในเดือนเมษาที่
อืม
สองจุดหกหนึ่ง ก็ไปดู
อืมอืม
มันจะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ประมาณนั้นนะ
อืมอืมอืม
เออนี่คือผลตอบแทนในเดือนเมษานะ
เอาเอาอะไรทีที่ช้าๆอีกทีเนี่ย ถึงจะได้พันเจ็ดร้อยสี่สิบนะ
ก็คือ ก็คือ ก็คือเหมือนกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมดัชนีประมาณนี้ปัจจุบัน
เออ
แล้วเราไปดูผลตอบแทนเดือนเมษาในที่จะถึงเนี่ย
เออเออ
ถ้าเราไปดูสถิติเนี่ยมันจะขึ้นทั้งหมด สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอเค
ไม่รวมปันผลนะ
อ่าไม่รวมปันผล
เออมันจะได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ต้น
อืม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 
ๆแล้วมันจะมีเรื่องขึ้นมาอีกพอมันเดือนเมษาปั๊บเมษาเนี่ยเป็นเดือน ที่ผลตอบแทนตลาดหุ้นสูงที่สุดนะ
อ่าอ่า
พอพฤษภาจะเป็นเดือนฟ้ากับเหว
เออเออ
จะเป็นเดือนที่ลงมากที่สุดในเดือนพฤษภามันลงไปทั้งหมดเฉลี่ยประมาณลบ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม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 
อ่าเพราะฉะนั้นในระหว่างสูงสุดกับสูงขึ้นไปสูงสุดเดือนเมษากับต่ำสุดในเดือนพฤษภาเนี่ยตรงนี้ผมที่มองผมมองว่าดัชนีมันไปไม่ไหว
ก็หมายความว่าพี่มองว่าเดือนเดือนเมษาก็อิ่มตัวแล้วล่ะถูกไหม
อิ่มตัวแล้วใช่
อืมพฤษภาก็น่าจะถอยแหละ
มันน่าจะได้ ครับน่าจะถอยแล้ว
เราเราใช้เราใช้ย้อนหลังกี่ปีนะถึงจะเจอสถิติ
อันนี้สิบปีครับสิบปี
ปีนะ
พรุ่งนี้ผมทำให้เห็นเลยพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัว
เออเออ
เออวันวันวันพฤหัสทำให้เห็นเป็นตารางออกมาเลย
วันพฤหัสพฤหัสตามพฤหัสตามพี่ก้องได้ที่
อ่า
ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ YouTube อ่ะไปค้นค้นดูได้
ครับ อ่าแล้วมันมีอีกอันหนึ่งถ้าเราไปเชื่อมกับตัว ในต่างประเทศนะ เขามีสถิตินี้น่าสนใจมากสถิติก็คือการเข้ารับตำแหน่งในรอบสี่ปีของประธานาธิบดีเนี่ย เขาไปมองดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐเป็นราย quarter
อ่า
แล้วก็รายปี มันลงมาจุดเดียวกันเลยว่า ปีถ้าเมื่อไหร่ก็ตามประธานาธิบดีคนไหนก็ตามที่เข้าปีที่สอง
อ่า
ครับแล้วในไตรมาสที่สองด้วย ดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐลงลึกที่สุดก็คือ
อืมอืม
ปีที่สองไตรมาสที่สองก็คือเดือนเมษายนนี้เหมือนกัน
โอเค คือคือโอกาสลงแรงของดาวโจนส์ NASDAQ ก็อยู่ที่ไตรมาสสองเหมือนกันถูกไหม
แต่ไตรมาสสองนี่
เออ
แล้วก็ paper ล่าสุดนะเบียกไอ้ Morgan Stanley มันหลอกตอนเช้านี้
เออ
มันบอกว่า bear มาไอ้ bear market rally นะมันบอก is over ก็คือจบไปแล้ว
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
ตลาด bear ที่แรลลี่ขึ้นมามันบอกจบแล้วกำลังจบ
อ๋อโอเคคือตลาด bear มันจะมีจังหวะ
มันบอก
rebound ใช่ไหม
ครับมันคือ dead cat bounce อะนะ
เออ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 
เออคือขึ้นเพื่อลงขึ้นเพื่อลงขึ้นเพื่อลง
เออเออก็คือเนี่ยจบละคือ rebound สุดละจะลงละว่าง่าย
ครับ อ่าอันนี้คือของ
เขา
แนวคิดของ Morgan Stanley นะ
เออแล้วเขามองเขามอง Morgan Stanley มันมองไกลไหมพี่ มองลงไปลึกไหม
เออมันมองเออมันมองอย่าตกใจนะ
เออ
เป้ามันมองต่ำสุดอยู่ที่ประมาณเอ่อสามพันแปดร้อย
อืมอืมอืม
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
อืมอืม
อ่า <laughs> มันมองสูงสุด
ก็
ตอนนี้สูงสุดอยู่ประมาณเอ่อ สี่พันเจ็ด สี่พันแปด
ตอนนี้อยู่สี่พันสี่พันเจ็ดนะ
ประมาณนั้น อ่าสี่พันเจ็ด สี่พันแปดก็ลดละก็ลดเป้าลง
สิบ โอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าใช่ แต่ว่ามันจะถึงหรือเปล่าแค่นั้นเองเพราะในครึ่งปีหลัง
อืมอืม พี่พี่ก้องวันก่อนก่อนผมเห็นพี่ก้องบอกว่าถ้าเรานับจากจุดสูงสุดของดัชนี NASDAQ หรือว่าดาวโจนส์ก็ตามอะลงมาเกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
แปลว่ามันเข้าสู่ตลาดขาลง
bear อ่าเขาเรียกว่า bear market เลย
เออเออ
ตลาดหมีเลย คืออย่างนี้เปียก
จริงๆมันหลุดลงไปแล้วถูกไหม
ลงมาแล้วมันก็เดินดันกลับในเวลาในอเมริกาในอเมริกาเราก็นับเนี่ยถ้า
นี่แค่ rebound กลับนะ
correction ก็คือตั้งแต่ เอ่อสิบเอ็ด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์มากกว่าสิบถึงสิบเก้าเขาเรียกเอ่อ correction ปรับฐาน แต่ถ้าเลยยี่สิบก็เรียก bear market
ผมทวนอีกทีนะ
ติดลบ
เวลาเราดูอยากรู้ว่าตลาดมันลงแรงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราวัดจากจุด high เลยถูกป่ะ
ถูก
ลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือเป็นปกติใช่ไหม
กับปกติ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือเป็น
เป็นการ correction นะ
ขนาดใหญ่
อ่า correction ขนาดใหญ่ใช่
หลุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือจบขาขึ้นเป็นขาลงเลย
ก็ครับก็เป็น bear เลยใช่ใช่
อืมอืมอืม
เขียน
นี่ผมกลับมาที่แบงค์นิดนึงพี่เอ่อพี่พี่มีโอกาสได้ดูดูมีข้อมูลของแบงค์ในในย่านอาเซียนบ้างไหมว่าอินโดนีเซียเป็นยังไงมาเลเซียเป็นยังไงเงี้ยพี่
คือตอนนี้เนี่ยที่ผมดูเนี่ยในในกลุ่มแบงก์เองเนี่ย ก็ ตัว earning ที่จะออกมาของเรานะ
อืม
ในไตรมาสหนึ่งนี้ออกมาดีนะไม่ใช่ดีมันคือหมายถึงว่า
เออเออ
มันออกมาใกล้เคียงกับไตรมาสสี่ก็คือสูงกว่าไตรมาสสี่
โอเค
แต่ไม่มาก
โอเค
อ่าแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยออกมาดี
โอเค
ออกมาดีมาก
โอเค
อันนี้เข้าใจนะ
อืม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 
อ่า ตรงเนี้ย แล้วก็ถ้าเราดูตัวเอ่อตัว index ของดัชนีคือดูราคาของ เอ่อ ราคาหุ้นของกลุ่มแบงค์ทั้งหมดเนี่ยเปรียบเทียบกับราคาราคาเป้าหมายที่
เออเออเออ
ไอ เบท ตั้งเอาไว้เนี่ย
เออ
กลุ่มแบงค์อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า จากหนึ่งถ้าหนึ่งคือได้เต็มก็คือขึ้นไปถึงเป้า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 เฉลี่ยกลาง
อืม อืมอืมอืม
แต่ตอนนี้มันขึ้นไปถึงประมาณ ศูนย์จุดเก้า
คือเกือบเต็มละเกือบเต็มละ
ก็ถือว่าขึ้นมาพอสมควร ครับเกือบเต็มแล้วใช่ใช่ใช่
อืมเกือบเต็มละก็ไปได้ไม่เยอะละสำหรับแบงค์
ครับใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวผมขอสไลด์ต่อไปนะครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยไอตัวนี้สำคัญมากเนี่ย
อืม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 
อันนี้ที่ผมกำลังจะบอกก็คือผมใช้ดัชนีเซ็ตของไอไอตัวของตลาดหลักทรัพย์นะตัวเส้นสีน้ำเงิน
ครับ
อ่า
ของเซ็ตแบงค์ด้วยใช่ไหมน่ะ
เปรียบเทียบกับ ใช่เซ็ตแบงก์ เปรียบเทียบกับการคาดการณ์ กำไรต่อหุ้นของแบงก์ในสิบสองเดือนข้างหน้า
ครับ
แล้วแล้วให้สังเกตเส้นสีเหลืองนะ ขนาดว่าปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ฟื้นตัวแล้วใช่ไหมมันขึ้นเส้นสีเหลืองฟื้นมาแล้วแต่ให้ดูนะในปีสองพันยี่สิบเนี่ยที่เกิด
เออ
โควิดเนี่ยนะ
เออ
มันยังขึ้นมายังไม่ไปเท่าปีสองพันยี่สิบเลย
เออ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 
แสดงว่ากลุ่มแบงค์เนี่ย earning ของกลุ่มแบงค์เนี่ยฟื้นช้ามากเศรษฐกิจฟื้นไม่จริง
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ขนาดสองพันยี่สิบมันยังไม่ทำ new high ขึ้นไปเลย กลุ่มอื่นทำ
อืม
new high ขึ้นไปเหนือสองพันยี่สิบกันส่วนใหญ่แล้วนะ
อืมอืม
อ่าแล้วก็ดัชนีเซ็ตของกลุ่มแบงค์เห็นไหมขึ้นไปสูงเท่ากับปีสองพันยี่สิบแล้วกลับกลับลงมาอีก
อืมอืม
อ่านี่มันสะท้อนว่ากลุ่มแบงค์นี้เล่นได้มากที่สุดก็ไปที่เดิมมันสี่ สี่ร้อยยี่สิบ สี่โอ้สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหกสิบดัชนีเซ็ตดัชนีของกลุ่มตรงเนี้ยอ่า
อืมอืมอืม ก็ตีความว่าเศรษฐกิจดูแล้วค่อนปีนี้ค่อนข้างจะอ่อนแอนะ
ครับผมคิดว่า มันเหนื่อยเลยล่ะเหนื่อย
อืมอืม
อ่าครับ
โอเคขอสไลด์ต่อไปเลยครับ
อ่า
อันเนี้ย
ไอตัวเนี้ยนะ
อาเซียน region อี พี เอส แหละคันนี้
ตัวเนี้ยมันมันตอบ
คือคือคืองี้พี่ผมเห็นเงินเนี่ยมันไหลเข้าอินโดนีเซียเนี่ยอินโดนีเซียนี่เป็นกราฟขาขึ้นเลยนะฟิลิปปินส์มาเลเซียเข้าหมดเลย มันเกี่ยวกับอันนี้ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ที่จริงแล้วไอ้ตัวนี้นะตัวที่สองไอ้อ่าตัวนี้มันสามารถบอกถึง flow ได้เลย
อืม
อันนี้มันคือ อี พี เอส growth
อ่าอ่า
นะครับ จะสังเกตดูแล้วว่าประเทศในอาเซียนเนี่ยไอ้ที่ผมเขียนอิน China สองอันเนี่ยที่จริงมันเป็นอินเดียอันอันที่สองนี่คืออินเดีย
โอเคโอเค
ไม่ใช่ China อันที่สามคืออินเดีย
โอเค อ่า
เราจะพบเลยว่า อี พี เอส growth เนี่ยของเราเนี่ยอยู่กลางๆแต่ประเทศที่
อ่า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 
อี พี เอส สูงกว่าเราเนี่ยเช่นอินโดนีเซียพวกฟิลิปปินส์เนี่ยนะดัชนีขึ้นไปตอนนี้
อืมใช่ใช่
แล้วถ้าเปียกมาดูว่าทำไม เม็ดเงินถึงไหลต่ำมากในประเทศฮ่องกงในไต้หวันในเกาหลีแล้วก็ในมาเลเซียมาเลเซียอี
อ่า
พี เอส ปีนี้ติดลบเลยนะ
เออเออเออใช่ว่ะ
เออ เนี่ยมันเล่นตาม earning เม็ด flow ที่เข้าไปมันเล่นตาม
อืม
earning อ่าเห็นไหม
แต่แต่ตารางพี่เนี่ยปีหน้าเนี่ยไต้หวันเกาหลีมาเลเนี่ยมาแรงนะ
มาหมดอ่ามาแรงเนี่ยเนี่ยไอ้สิ่งนี้ใช่
ใช่ไหม มีโอกาสจะโดนสวิตช์ ปีหน้านะหนีหนีจากโซนนี่
ใช่ผม ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละ
อินโดนีเซียไทยแลนด์ไปอยู่นู่นนะเนี่ย
ใช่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  นี่
โอเคขอสไลด์ต่อไปเลยครับ
อ่าทีนี้ อ่าไอตัวนี้ พี อี
อ่าอ่าพี
นะพีสิบสองมา
อี บ้าง
ลองคิดดูว่าของเราเนี่ยนะรั้งอันดับสองหมดเลยตั้งแต่ปีนี้ก็อันดับสองปีหน้าก็อันดับสองซึ่งซึ่งมันเป็นอันดับ
เออ สองนี่คือพี อี แพงกว่าเขาถูกไหมไอ้คำว่าแพงไอ้ไอ้สองเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของดี
ไม่ใช่ของดีแพงกว่าเขา
เออ ไม่ใช่ของดีแล้วเราดูดิที่เอเชียเหนือตั้งแต่ไต้หวันมาฮ่องกงไต้หวันญี่ปุ่น
เกาหลี
จีนเกาหลีเนี่ยต่ำมาก
อืม
มันสวิตช์แน่นอนแต่ไม่รู้ว่าช่วงไหนแค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
ของเราเล่นกันที่เอ่อเกือบสิบเจ็ดสิบแปดเท่าโอ้สูงมาก
อืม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 
นะครับอืมอันนี้ ดูจากภาพนี้ก็พอพอดู
คือคือตอนเนี้ยพี่พี่ พี่ก้องเป็นห่วงว่าแรงขายแรงสวิช ของต่างประเทศอาจจะเกิดไม่นานจากนี้ไม่นานจากนี้ถูกไหม
ผมว่าหลังไตรมาสสองนี้พอจ่ายปันผลเสร็จก็ไตรมาสสองออกเนี่ยผมคิดว่า เห็นแน่
อืมอืมอืม
ผมว่าน่าจะเห็นแน่
อืม
นะครับอ่า
อ่าขอสไลด์ต่อไปเลยครับอันนี้
อ่าอันนี้อีกตัวหนึ่งคือไอ้นี่อีกตัวหนึ่งมันก็คือเป็นการวัด พี อี forward ในสิบสองเดือนหน้าที่ได้มาจากอีกฐานหนึ่ง มันเป็นฐานของ Data Stream คือเขาคิดเอา พี อี ห้าสิบตัวของตลาดหุ้นไทย
อ่า
ไปเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นเอเชียที่ไม่รวมญี่ปุ่น
โอเค
ก็คือ
ไอ้คำว่าไทยโทษนะไทยไทย
เอาของเราตั้ง
equity นี่คือห้าสิบตัวนะ
ห้าสิบตัว
อันนี้เป็นของของอะไรนะฐาน Data Stream เหรอพี่
Data Stream ใช่ใช่
อืม
มันก็ค่ายเดียวกับ ไอ บี อี ที ค่ายเดียวกับตัว Refinitiv นะแต่มันแยกทำแยกทำกัน
อ่าอ่าอ่า
เราเอา พี อี สิบสอง เดือนคือว่า forward ของเราตั้งหารด้วยของเอเชียไม่รวมญี่ปุ่นมันจะออกมาเป็นภาพนี้ ก็แสดงว่าของเราเทรดสูงกว่าเอเชียไม่รวมญี่ปุ่นเนี่ยถ้าวัดจาก Data Sim เท่าเท่ากับปี สองพันยี่สิบ สองพัน แล้วใน ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว
อืมอืมอืม
เราขึ้นมาสูงขนาดนี้เลย
โอ้โหเราก็เหนื่อยนะเนี่ยนะถ้าถ้า earning quarter สอง quarter สาม quarter สี่ไม่มานี่เหนื่อยนะ
เหนื่อยเลยถ้าถ้าไม่มาก็เหนื่อยเลย
อืมอืม
ตรงนี้ มันจะนั่นหน่อยนึงตรงนี้
โอเคอันนี้คือ ไอ บี อี ซี เอ็ม เอส ซี ไอ Thailand สิบสอง วันนี้เราคุยเรื่อง earning forward หมดเลยนะสิบสองเดือนล่วงหน้าหมดเลยนะ
สิบสองเดือนล่วงหน้า
อืม
มันมีอีกตัวเพียงแต่ว่าผมไม่ได้ทำให้ดูซึ่งเดี๋ยวกลัวงงก็คือเรื่องของ earning มันทำถอยหลังได้ด้วยนะเป็นของจริงที่ออกมาสี่ quarter ถอยหลัง อันนี้ forward คือสี่ quarter ไปข้างหน้า
อ่า
อ่ามันมีถอยหลังด้วยนะ
เออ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 
ก็ได้เส้นไม่ห่างจากเส้นนี้คือเส้นขึ้นโค้งลงคล้ายๆกันแต่มันต่ำกว่านี้
อืมอืมสีสีฟ้าคืออะไรสีเหลืองคืออะไรนะพี่พี่อธิบายให้ผมฟัง
สีเหลืองนี่ก็คือตัว ไอ้กำไรต่อหุ้น อี พี เอส สิบสองเดือนล่วงหน้า
ครับ
ของตลาดหุ้น
ครับ
สีฟ้าคือดัชนีเซ็ต
อ๋อโอเคของของประเทศไทยทั้งคู่เลยนะอันเนี้ย
ของประเทศไทยทั้งคู่
อืมอืม
เปียกดูดีว่ากำไรสิบสองเดือนหน้าของตลาดหุ้นไทยเนี่ย เพิ่งฟื้นมาจากยี่สิบห้าไปไม่ถึงสามสิบเอง
เออเออเออใช่
อ่าเพิ่งฟื้นนะแต่ดัชนีเซ็ตขึ้นมาจากพันหกพันสองร้อยไปถึงพันเจ็ดร้อยเลย
อืมอืม
อันนี้มันกำลังบอกว่า มีเหตุการณ์ที่เป็นมาจากข้างนอก ก็คือเรื่องของ flow เข้ามา
อืมอืมอืม
อ่าแล้วใน flow เข้ามาเนี่ยมันหมายถึงอะไรมันหมายว่า flow นี้เขาก็คิดว่าตลาดหุ้นไทยมันน่าจะเป็นตลาดอันใดอันหนึ่งที่อาจมาหลบภัย มีผลต่อสงครามต่ำมี commodity หรือหายิวอะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
อาเซียนนะนะแล้วก็ที่ทำที่ดีสุดคือมัน underperform ใน สองสาม ปีที่ผ่านมาคือมันไม่ได้ขึ้นเลย
อืมอืม
อย่างเงี้ย แล้วมาดูบางปีที่เส้นสีเหลืองขึ้นไปถึง สี่สิบห้าอย่างเงี้ยดัชนีเซ็ตเนี่ย ก็ขึ้นตามบางช่วง
ก็ได้พันแปดกว่าๆอย่างนั้นนะ
อ่าพันแปดกว่า
นะ
กว่าจะถึงพันแปดเห็นป่ะตัวกำไรต่อหุ้นจะต้องสี่สิบกว่ากว่า
อืม
ต่อบัตต่อหุ้น
อืมอันนี้คือสี่สิบเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เนาะ
ใช่ เหรียญต่อดอลลาร์ใช่
โอเคหมดสไลด์หมดยังไม่รู้ครับ หมดแล้วนะ
อ่า
พี่พี่พี่ก้องวิธีคิดของพี่ก้องเดี๋ยวผมจะขออนุญาตคุยในในครั้งต่อไปมันไม่ใช่ fundamental มันไม่ใช่ technical ใช่ไหม
ไอ้นี้มันมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของคล้ายๆ
มัน
quantitative
เออ quantitative ซึ่งซึ่งซึ่งในเมืองไทยนี่มีใช้กันเยอะไหมพี่ผมเห็นพี่เนี่ยตั้งบุกเบิกตั้งแต่แรกๆเลยนะ
ใช่เป็น quantitative เมือง เมืองไทยนี่แทบผมว่าต่ำมากเพราะว่าฐานข้อมูลถ้าหากว่าเราไม่มีเครื่องเครื่องมือที่เอามาประกอบเนี่ยเราเราไม่มีการทำ
เออ อืมอืม
ทำไม่ได้
ผมผมผมวันก่อนผมได้คุยกับรุ่นน้องผมสองสามปีแล้วนะเขาบอกที่อเมริกาหรือที่ยุโรปเนี่ย
อย่างเงี้ย
ไอ้ quantitative analysis analysis เนี่ยดังมากแล้วก็แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากด้วย
ครับใช่ใช่ใช่
แต่เมืองไทยกลับไม่ค่อยมีนะ
เมืองไทยตัวเนี่ยจะเน้นไปทางเทคนิค
เออเออ
อ่า
เดี๋ยวครั้งหน้าผมขอคุยกับพี่เรื่อง
เพราะฐานข้อมูล
quantitative analysis นะ
มันมีละเอียดกว่านั้นอีกเดี๋ยวผมผมจะให้เปียกดูว่ามันมันมีถึงรายละเอียดว่า
ว่ามันต้องมีหลักการยังไง
เอ่อหุ้นรายตัวเนี่ยมันถอยหลังเขาดูเอ่อหลายได้หลายแบบมาก
เขาดูยังไง เออเออเออผมก็อยากเห็นเออผมก็อยากเห็น
เอ่อดูยังไง มันมีโมเดลแล้วแล้วเราก็ใช้โมเดล
โอเคโอเคเดี๋ยวพฤหัสหน้าขอคุยกับพี่อีกหนึ่งรอบเรื่อง
อ่า
quantitative analysis
ได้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 
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ